เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกล้วยออแล้ววันนี้เราก็หยิบหนังเรื่องรักเลขคี่มาสปอยให้ทุกคนนั้นได้ฟังกันครับความรักนั้นมีสามคนได้หรือเปล่ามันจะมีความสุขหรือเปล่าแล้วหนังเรื่องนี้มันจะจบยังไงเรามาฟังสปอยไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าบูโน่นั้นเป็นดูแฟลชม็อบและในระหว่างที่เขากำลังยืนดูอยู่เขาโดนโจรล้วงกระเป๋าเขาได้รับการช่วยเหลือจากไลหนุ่มคนหนึ่งที่เต้นแฟลชม็อบอยู่นั่นแหละครับบูโน่นั้นถูกกระแทกจนหัวแตกทำให้ไรพาบูโน่มาพันลำที่กบดานของพวกเขาตัวของบูโน่นั้นมีแฟนเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าคาร่าพวกเขานั้นคบมากันเป็นระยะเวลานานแล้วตั้งแต่อายุสิบหกปีจนถึงปัจจุบันตัวของไลได้เอาเสื้อมาให้บูโน่เปลี่ยนและเขาก็นั่งดูกล้ามของบูโน่ในห้องห้องนั้นแต่ว่าตัวของบูโน่นั้นก็ดีใจนะครับที่เขาไม่ต้องไปกินข้าวกับพ่อแม่ของคาร่าและจากเรื่องที่เจอมามันให้บูโน่นั้นหลับไปและในตอนเช้าเจ้าของบ้านตัวจริงก็กลับมามันทำให้เขาแจ้งตำรวจเพราะวัยรุ่นแก๊งนี้บุกเข้ามาใช้บ้านของเขาเป็นที่พักและเป็นที่มั่วสุมส่วนความสัมพันธ์ระหว่างบูโน่กับไลจะเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีโดยบูโน่นั้นได้ชวนไลกลับมาที่บ้านแต่ไม่ใช่บ้านของเขานะครับเป็นบ้านของเพื่อนเขาส่วนตัวของบูโน่เขาก็ยังมีความคิดอยู่ในหัวที่มันคิดไม่ออกว่าความรักมันคืออะไรกันแน่มันทำให้ไลต้องอธิบายให้เขาฟังว่าความรักนั้นก็คือการแบ่งปันความรู้สึกการใช้ชีวิตร่วมกันและประสบการณ์และอยู่ด้วยกันไปจนตลอดชีวิตแต่ถ้าหากว่าความรักมันมีกฎมากมายความสัมพันธ์นั้นมันคงไม่พัฒนาไปบูโน่รู้สึกทึ่งกับทัศนคติของไลและส่วนไลเองก็ได้บอกครับว่าบูโน่นั้นเป็นคนที่วิเศษสำหรับเขาและบูโน่ก็ได้มาหาคาร่าเขานั้นมาคนเดียวส่วนคาร่านั้นอยู่กับแม่ของเธอบูโน่นั้นได้ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไม่ได้มาพบแม่และพ่อของเธอและฉากก็ได้ตัดไปที่เตียงระหว่างบูโน่และคาร่าพวกเขาทำกิจกรรมแบบเหงื่อหยดกันอยู่บนเตียงแต่ความสัมพันธ์อันดุเดือดครั้งนี้มันใช้เวลาเพียงแค่สองนาทีและบูโน่เสร็จเขาก็ต้องไปที่อื่นโดยที่เขาไม่ได้ใส่ใจคาร่ามากนักและที่ที่บูโน่นั้นรีบมาหลังจากเสร็จกิจแล้วนั่นคือมหาลัยที่ทำงานของไลครับพวกเขาทั้งสองคนกลับมาที่ห้องด้วยกันตัวของไลและบูโน่ก็ได้เต้นร่วมกันไลพยายามจะจูบบูโน่บูโน่บูโน่จึงได้บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกทำให้ไลนั้นส่งบุหรี่ให้เขาดูแต่เพื่อนของบูโน่ก็ได้เข้ามาโดยเขาทั้งสองคนนั้นยินดีที่จะให้ตัวของไลนั้นพักอาศัยอยู่ที่ห้องของพวกเขาและดูเหมือนว่าตัวของไลนั้นจะมีเสน่ห์กับผู้ชายด้วยกันเพราะว่าเพื่อนของบูโน่นั้นมองจนแทบจะไม่กระพริบตาเลยครับตัวของบูโน่นั้นก็ได้พาไลมาแนะนำตัวให้กับทุกๆคนนั้นได้รู้จักในงานปาร์ตี้ของบริษัทที่กำลังจะได้งานใหม่ตัวของไลได้ขอตัวกลับมาก่อนแต่ว่าตัวของเขานั้นลืมหมวกกันน็อกไว้บูโน่จึงได้วิ่งเอามาให้และไลก็ได้ใช้จังหวะนั้นจูบกับบูโน่โดยที่มีคนเห็นนั่นคือแฟนของไลมันทำให้ในตอนเช้าบูโน่มาหาไลที่ห้องมันทำให้ไลนั้นบอกครับว่าเรื่องแบบเมื่อคืนนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกถ้าหากว่าตัวของบูโน่ไม่ต้องการและเขาก็เดินไปที่ห้องเพราะก็ถอดเสื้อบูโน่ได้เดินตามเขาไปที่ห้องและหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้นะในฝั่งของคาร่าเธอกำลังรอที่จะถ่ายซุปตาที่จะมาถ่ายแบบให้กับหนังสือของเธอแต่ในตอนนี้ซุปตามันยังไม่มาเธอเลยขอตัวไปหาบูโน่ที่สระว่ายน้ำเธอพยายามเรียกบูโน่แต่บูโน่นั้นก็ไม่ได้ยินเพราะว่าใส่ที่อุดหูกันน้ำเข้าเธอจึงได้เข้ามาที่ห้องอาบน้ำและภาพที่เธอเห็นนั่นก็คือผู้ชายสองคนบูโน่และไลกำลังจูบกันคอเคลียร์กันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องหยุดเพราะว่าตัวของไลเห็นว่าคาร่าอยู่ในห้องนี้ด้วยเขาจึงได้บอกบูโน่แต่ยังไม่ทันพูดอะไร ตัวของคาร่าก็ได้วิ่งออกไปจากห้องน้ำตัวของบูโน่ก็ได้วิ่งตามไปเพื่ออธิบายทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตัวของคาร่าก็ไม่ได้ฟังครับจริงความรู้สึกที่บูโน่พูดมันทำให้คาร่ารู้ว่าตอนนี้แฟนของเธอหลงรักผู้ชายคนอื่นและบูโน่ก็ได้สัญญาว่าเขาจะไม่ไปหาไลอีกเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคาร่าบูโน่ก็ได้มาหาคนรักอีกคนหนึ่งของเขาและบอกว่าเขาทั้งสองคนนั้นคงคบกันต่อไปไม่ได้ก่อนที่จะจากกันบูโน่และไลก็ได้จูบเพื่อสั่งลาและบูโน่ก็กลับมาหาคาร่าเขาได้บอกกับคาร่าครับว่าเขาพยายามแล้วแต่มันทำไม่ได้ทำไม่ได้ที่จะเลิกรักไลคาร่าจึงได้ไล่เขาออกจากห้องไลก็เหมือนกันครับถูกเพื่อนของคาร่าไล่ออกจากห้องและตัวของบูโน่ก็หายไปพร้อมกับไลส่วนคาร่าเพื่อนของคาร่าก็ได้บอกทุกคนในบริษัทและดูเหมือนว่าทุกๆคนนั้นจะเป็นห่วงคาร่าเป็นอย่างมากทุกคนพร้อมจะยืนอยู่เคียงข้างคาร่าเพื่อไม่ให้เธอเสียใจและเธอไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวในด้านของบูโน่ในด้านของบูโน่เขาก็ได้มากับไลเขามาพักที่บ้านของมาเรียตัวของบูโน่นั้นอยากหาที่สงบสงบเพื่อเป็นการที่จะเรียนหนังสือแต่ว่าคนเคยเคยมองตาก็รู้ใจครับบวกกับการไซคอแบบนี้มันทำให้ตัวของไลและบูโน่ก็ไปจบที่บนเตียงฝั่งของคาร่าก็พยายามจะทำความเข้าใจกับสิ่งที่เธอเจอและเธอนั้นก็อยากจะดึงตัวของบูโน่กลับมาเพราะว่าคาร่านั้นก็รักบูโน่มากๆและตอนเช้าไลก็ได้มาหาคาร่าแต่ว่าตัวของคาร่าก็ไม่อยากต้อนรับคนที่แย่งแฟนเธอไปหรอกแต่ตัวของคาร่าก็อยากรู้ว่าไลนั้นอยากจะพูดอะไรแล้วในขณะที่ตัวของคาร่านั้นฝึกโยคะเพื่อที่ทำให้จิตใจนั้นสงบเธอก็ใช้ท่ายากจนเอาขาออกมาไม่ได้ตัวของไลก็จึงต้องเข้ามาช่วยครับและสิ่งที่ไลนั้นอยากพูดก็คือว่าบูโน่รักตัวของคาร่ามากและเขาอยากให้ตัวของบูโน่นั้นมีความสุขถ้าหากว่าบูโน่นั้นยอมเลือกคาร่าตัวของไลก็จะจากไปและตัวของคาร่านั้นก็ยัง move on จากตัวของบูโน่ไม่ได้เช่นกันเธอยังคงอยู่กับรูปเก่าๆเสื้อผ้าเก่าๆของตัวของบูโน่มันทำให้เพื่อนของคาร่ามาช่วยเธอเอาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไปทิ้งและเมื่อคาร่ากลับมาที่ห้องเธอก็ต้องตกใจเพราะว่าบูโน่อยู่ที่ห้องบูโน่ได้ถามถึงเสื้อยืดของเขาคาร่าจึงได้วิ่งหนีออกมาด้วยความตกใจแต่จริงๆแล้วเธอวิ่งไปตามรถขยะเพื่อที่จะเอาเสื้อผ้ามาคืนบูโน่แต่มันก็ไม่ทันครับแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ได้กลับมาที่ห้องและจัดนัดกระชับมิตรกันเพื่อคืนความสุขให้กันและกันแต่การที่บูโน่กลับมาเขานั้นไม่ได้เหมือนเดิมเขามีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวขึ้นแต่ว่าตัวของบูโน่ก็จะบอกว่าเขานั้นรู้สึกเหมือนเดิมกับคาร่าและเขานั้นดีใจที่ตัวของคาร่ายอมรับในสิ่งที่เขาเป็นส่วนวันนี้ที่เขาฉุนเฉียวเขานั้นจะไปเรียนคาราเต้กับไลแต่ว่าบูโน่ก็ยังบอกครับว่าเขาจะรีบกลับบ้านกลับมาหาตัวของคาร่าทันทีและมันก็เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าบูโน่มารอคาร่าอยู่ที่บ้านแล้วบูโน่ก็กำลังจะจัดนัดกระชับมิตรกับคาร่าแต่เมื่อเธอเห็นชั้นวางของที่มาจากยิมของไลสวรรค์ก็ล่มทันทีและเธอสั่งให้เขาเอาทิ้งไปทำให้ตอนเช้าไลไปหาคาร่าเพื่อที่ขอโทษขอโทษที่ตัวของเขานั้นยังแอบไปหาบูโน่อยู่ยิ่งไปกว่านั้นตัวของไลยังหาทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นบูโน่และคาร่าที่ห้องของพวกเขาตัวของไลที่ชวนทุกคนนั้นกินข้าวร่วมกันแต่บูโน่บอกว่าเขานั้นติดเรียนและเขาก็ไม่ค่อยพอใจ ที่ตัวของไลมาหาเขาอยู่หรือนี่จะเป็นการเล่นละครก็ไม่รู้นะครับแต่ตัวของคาร่าก็ได้รับปากที่จะไปกินข้าวกับไลพวกเขานั้นออกมากินข้าวด้วยกันแต่แทนที่จะไปร้านหรูๆหรือนั่งกินแบบสบายๆกลับกลายเป็นว่าไลคอยนั่งจิกของจากร้านแล้วให้ตัวของคาร่านั้นร่วมด้วยครั้งแรกมันก็เก้งเก้งกังกังทำให้เจ้าของร้านนั้นวิ่งตามออกมาจากร้านแต่แทนที่เขานั้นจะโทรแจ้งตำรวจกลับกลายเป็นว่าเจ้าของร้านเอาของชิ้นหนึ่งให้จริงๆแล้วไลไม่ได้เป็นพวกขี้ขโมยครับไลนั้นเป็นคนสอนคาราเต้ให้กับลูกชายของเจ้าของร้านและไลเลือกที่จะหยิบของไว้ที่หมดอายุในวันพรุ่งนี้และไลก็พาตัวของคาร่ามาที่จุดที่พวกเขาซ้อมเต้นในวันนี้คาร่าและไลได้ปรับความเข้าใจกันและดูเหมือนว่าตัวของคาร่าจะเริ่มเข้าใจชีวิตของไลมากขึ้นเขาสองสองคนน่าจะเป็นเพื่อนกันได้และตัวของคาร่าก็เป็นคนที่บอกบูโน่เองว่าเธอนั้นอยากไปสนุกด้วยกันทั้งสามคนแต่หยุดความคิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทั้งสามคนสนุกโดยการไปเล่นที่ยิมและความสัมพันธ์ระหว่างคาร่ากับไลก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคนในบริษัทของพวกเธอก็รู้แต่เธอก็ยังมีความคิดอยู่ในหัวว่าทำไมตัวของบูโน่ไม่รู้ว่าความรู้สึกของเธอว่าเธอนั้นต้องการอะไรเพื่อนสนิทของคาร่าจึงได้บอกว่าก็ลองหาวิธีทดสอบทดสอบความรู้สึกของบูโน่คาร่าจึงคิดคิดที่จะไปหาคู่คู่นอนของเธอและมันก็ไม่ใช่ใครคนอื่นไกลนั่นคือไลนั่นเองความสัมพันธ์ที่โคตรวุ่นวายนี้มันเริ่มวุ่นวายขึ้นอีกตอนนี้กลายเป็นรักสามคนแบบสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นบูโน่ไลและคาร่ายิ่งไปกว่านั้นตัวของคาร่าเองก็ยิ่งรู้สึกดีมากเวลามีอะไรกับไลในวันนี้พวกเขาทั้งสามคนมาเจอกันที่ยิมตอนนี้คนที่ฮอตที่สุดนั่นก็คือไลไม่ว่าจะเป็นบูโน่หรือคาร่าก็ต่างชอบเขาตัวของไลนั้นเลือกที่จะจากไปเพื่อป้องกันความสัมพันธ์ระหว่างคาร่าและบูโน่แต่คาร่าก็อยากจะให้บอกความจริงกับบูโน่รู้ว่าเขาทั้งสองคนนั้นมีอะไรกันแล้วระหว่างที่พวกเขานั้นพูดอยู่บูโน่ก็เดินมาได้ยินพอดีและเห็นภาพที่คาร่าจูบกับไลเขาได้ทิ้งของที่ถือมาลงกับพื้นแล้วเดินออกไปจากยิมบูโน่ไม่ยอมรับฟังอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าตัวของคาร่าจะพูดอะไรเขาได้ขังตัวเองไว้ในห้องล้างรูปของคาร่าและนี่คงจะเป็นการเอาคืนของคาร่าเธอบอกเพียงแค่ว่าเธอบอกเพียงแค่ว่าเธออยากให้ตัวของบูโน่รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ตัวของเธอนั้นโดนและตัวของคาร่าก็รักไลมากเช่นกันและสิ่งที่สำคัญคือพวกเราจะอยู่ด้วยกันทั้งหมดแต่เรื่องนี้ก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ออกว่าความรู้สึกของแต่ละคนเป็นยังไงหรือว่าใครคือคนที่เห็นแก่ตัวกันแน่ไม่ว่าเธอจะรักเขาเขารักเธอหรือฉันรักเขาหรือเธอรักฉันบูโน่เองก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดและดูเหมือนว่าตอนนี้คนที่โดดเดี่ยวที่สุดก็คงจะเป็นบูโน่เพราะว่าตัวของคาร่าก็เลือกที่จะไปอยู่กับไลที่บ้านของมาเรียบูโน่ทนความอ้างว้างและโดดเดี่ยวไม่ไหวเขาได้มาหาทุกคนที่บ้านของมาเรียเมื่อไหร่ได้เจอบูโน่เขาได้เข้าไปกอดทันทีบูโน่เลือกที่จะปรับความเข้าใจกับคาร่าเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับทุกๆคนมากกว่าเดิมและเขาก็ถามคาร่าว่าตัวคาร่าอยากอยู่ด้วยกันกับเขาไหมและทั้งคู่ก็มีข้อหลักนั่นคือไม่อยากให้ไลหายไปจากชีวิตกันละกันแต่เป็นตัวของไลเองครับที่เลือกจะให้ทุกๆคนนั้นมีความสุขโดยตัวของเขานั้นจะหายออกไปและระหว่างที่บูโน่กับคาร่ากำลังมีความสุขกันอยู่บนเตียงตัวของไลก็เลือกที่จะไปเมืองบาร์เซโลนาโดยที่ไม่ได้บอกลาคาร่าและบูโน่จึงรีบตามเขาออกไปทันทีคาร่าและบูโน่ตามมาทันแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงตัวของไลก็คงไม่กลับไป พวกเขาจึงได้หันรถกลับเพื่อจะกลับไปยังบ้านของมาเรีย แต่เช่นเดียวกันกับไลที่เลือกที่จะลงรถและวิ่งมาหาพวกเขา ไลพยายามตะโกนเรียกทั้งสองคน และเมื่อทั้งสองคนนั้นได้ยิน พวกเขานั้นดีใจจนไม่ได้มองทางทำให้มอเตอร์ไซค์ที่พวกเขาขับนั้นแหกโค้งออกไป ไลได้วิ่งตามมาทันที เขาได้พบกับบูโน่ บูโน่นั้นยังมีชีวิตอยู่ คาร่าก็เช่นกันครับ และหลังจากนี้รักเลขคี่ของพวกเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาทั้งสามคนได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ภายในห้องห้องเดียวกัน เตียงเดียวกัน แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องรักเลขคี่ และถ้าหากว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับทางช่องเลยครับ ถ้าจะให้ดีอย่าลืมกดแชร์ด้วยแล้วกัน และถ้าหากว่าอยากให้เราสปอยเรื่องไหนลองส่งมาไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ